เคยถามสักคำไหมว่าร้านขายของเล่นหรือเปล่า รถยนต์เบ้อเร่อขนาดนี้ร้านขายของเล่นเหรอ เอาไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้อยู่ดีพี่เดินเข้ามาแล้วพี่ทำหน้าปุ๊บปุ๊บพี่เดินเข้าไปข้างหลังพี่ต้องมาคุยกับผมผมเจ้าของร้านส่วนร้านขายของเล่นน่ะอยู่นู่น
มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ มึงเป็นอะไรน้องมึงโวยวายอะไรเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้อะไรแต่ไม่ใช่มาถึงพี่โผล่เข้ามาผมก็ตกใจอะไรเดินเข้ามา
มึงเป็นตำรวจจริงมั้ยเนี่ย
อ้าวพี่เช็คเลย
ฮะ
พี่เช็คเลยแล้วถ้าผมเป็นจริงนะ
เป็นตำรวจจริงไม่รู้จักวิธีการทำงานของตำรวจเลยเหรอ
พี่เช็คเลย เอารู้จักวิธีการเขาต้องเดินเข้ามาถามเจ้าของร้านก่อนไม่ใช่ปึ๊บปับปึ๊บปับพี่เดินเข้ามาเลยอะไรก็ไม่รู้
ฮะ ทำงานตำรวจแผนกอะไรเนี่ยตำรวจอะไร ฮะเป็นตำรวจมานานยัง
พี่อ่านรายละเอียดก่อนเป็นตำรวจมานานแล้วเป็นมา9ปีแล้วครับครับผม
เป็นตำรวจมานานยัง ฮะกี่ปี
ใช่ครับ9ปีครับ
9 ปี
ครับผม
โอ้ย แค่นั้นแหละ
อ้าว พี่มาคุย แล้วพี่เดินเข้ามาหมายค้นก็ไม่มีแล้วร้านผมไม่ใช่ร้านขายของเล่น
แสดงว่าวันๆไม่เคยอยู่โรงพักเลยใช่ไหมเนี่ย
อยู่ครับผมก็ทำผมเป็นตำรวจนครบาลครับ
ฮะ ฮะ วันๆไม่เคยทำงานตำรวจเลยเหรอ
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ฮะ
พี่ชื่ออะไรครับ
แล้วเราชื่ออะไร
อ้าวพี่เป็นตำรวจพี่มาตรวจพี่ก็ต้อง
ฮะ
เอาบัตรตำรวจให้ผมดูก่อน ถูกไหมพี่ถูกไหมครับการทำงานตำรวจพี่ต้องเอาบัตรตำรวจมาแสดงให้ดูก่อนว่าทั้งหมดนี้ทุกคนเป็นตำรวจหมด <coughs> อย่างน้องเขาเนี่ยผมเคยเห็นอยู่โรงพักคนที่เนี่ย ผมเข้าใจ แต่คนอื่นผมไม่เคยเห็นเลย แล้วร้านผมอ่ะแม่ผมก็เปิดร้านขายข้าวแกงอยู่หน้าสน.ผมก็อยู่น้ำมันตีก็มากินข้าวผมประจำ
ทำไมนิสัยไม่เหมือนแม่เลยวะ
อ้าวพี่พูดอย่างนี้ได้ไงพี่มาพูดเรื่องแม่อย่างนี้ได้ไง
ฮะ
เอาพี่เป็นตำรวจมาตั้งนานอ่ะพี่มาพูดเรื่องแม่อย่างนี้ได้ไงไม่ใช่ละ
ทำไมนิสัยไม่เองเหมือนแม่เลย
เอ้ยถ่ายไปเลย
ถ่ายไว้
มาพูดอย่างนี้กับประชาชนอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอก
ถ่ายไว้ จริงๆแม่เราพูดจามีเหตุผลนะ
อ้าวพี่มีเหตุผลพี่มาถึงพี่ปุ๊บปุ๊บพี่ไปเดินเข้าไปพี่ต้องเดินมาคุยกับผมก่อนสิผมเจ้าของร้านนะถูกไหม ผมถามว่าถูกไหมครับ ผมถามว่าถูกไหมครับ
แสดงว่าไม่เคยทำงานเป็นตำรวจเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผม
ฮะน้อง แสดงว่าไม่เคยเลยใช่ไหม
เป็นตำรวจพี่เข้ามาพี่ก็ต้องมาถามผมผมเป็นเจ้าของร้านเอ้ยพี่ขอมาตรวจสอบนะน้องร้านน้องได้รับร้องเรียนว่าขายกัญชา โอเคครับพี่ไหนผมขอดูหน่อยแล้วพอดูในใบร้านขายของเล่นร้านของเล่นนั่นครับ เดี๋ยวผมเรียกเจ้าของร้านให้ไหม
เรียกมา
เดี๋ยวผมเรียกให้
เรียกมา เรียกมา
เฮ้ย ก่อนมานี่ก่อน มันไม่เกี่ยวเรื่องไหนหรอกพี่ มันเกี่ยวกับ
มาคารวะเลย ฮะ
สัมมาคารวะคือพี่เดินเข้ามาพี่ยังไม่นั้นผมเลยเดี๋ยวผมโทรหาเขาให้เพราะผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่านะ
มึงไม่มีมาคารวะคุยเลย โรพี่
ครับ
มาครับ เอาคุย
เอ้า
พี่เราจะก่อน คุยกับไอ้เด็กเมื่อวันซืนอยู่ ไอ้เด็กน้อยเมื่อวันซืนทะลึ่ง เอ้า ฮะ ไอ้ลูกแม่ค้าข้าวแกงเนี่ย
ฮัลโหลพี่เอกมีตำรวจมาขอค้นร้านขายของเล่นเขาบอก เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างเขาบอกว่าขอค้นร้านขายของเล่น พี่ลงมาคุยกับเขาก่อนได้ไหมครับ
ไม่
เพราะว่าเขาเดินเข้ามากันเต็มแล้ว มาประมาณ1 2 3 4 5
เดี๋ยวเรียกมาอีก
6 คน
มีอีก 4-5 คนเดี๋ยวเรียกตามเข้ามา อยากได้เยอะ
พี่ลงมาคุยกับเขาก่อนครับเพราะว่าเขาเขียนเลยว่าร้านขายของเล่น
ๆครับลงครับ รอครับ ครับผม ยังไม่มีครับแต่ว่าพอดีเจอเด็กน้อยเป็นตำรวจ เมื่อ9 ปีที่แล้วเนี่ย ยังเป็นเด็กอยู่เลย โวยวาย น้อยตำรวจนครบาล ลูกชายร้านขายข้าวแกงใต้ตรงหน้าโรงพักเลยครับ
เนี่ย
เรื่องนู่นนี่นั่น
คุยกับเขาเลย
สวัสดีครับ
คือมันโวยวายอยู่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะโทรหาคนนู้นคนนี้นั้นโทรหา
แล้ว
ผมไม่ได้บอกว่าผมโทรหาเจ้าของที่มีคลิปวิดีโออยู่นะครับ
อะไรบ้าง
มีคลิปวิดีโออยู่นะครับ
เดี๋ยวรู้จักผู้กำกับจะโทรหาผู้กำกับ
ใช้คำ ผมบอกว่าโทรหาเจ้าของที่ไม่ผมบอกโทรหาเจ้าของที่อ้าว
เฮ้ยมึงเงียบก่อน ไม่คุยกับมึง เว้ย แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรหรอกเด็กมัน
เขามาถึงก็ด่า เขามาถึงเดินค้นทั่วร้านเลยยังไม่ถามเลยว่ามาทำอะไร
ไม่ใช่อย่างนี้
อันก็โวยวายพี่ ก็นี่ที่เรา ที่เจ้าของที่
ไม่ทราบว่าใครเป็นร้องเรียนปปสร้องเรียน
ผู้กองหัวหน้าชุดมา
มาถึงเขาก็มาอันก็ต้องโวยวายอยู่แล้ว
เอามีหนังสือร้องเรียนมา
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
นี่คุยกับเจ้าของ
มาตรวจสอบ
ร้องเรียน
ที่ ฮัลโหลครับเจ
ครับผม
ฮัลโหลครับ
เด็กน้อย
เจครับมีตำรวจมาลงร้านขายของเล่นพี่ครับ
มันยังเป็นตำรวจอยู่ไงพี่มันเป็นตำรวจอยู่
ที่ แล้วเขาก็บอกว่า
เป็นผู้จัดการอยู่ที่ไม่ใช่ตำรวจ
ได้ขออนุญาตเขาไหม
เขาโทรหา
ต้องครับ
เขาโวยวายแล้วแหละว่าไม่เห็น
แม่มันน่ะขายข้าวแกงใต้อยู่หน้าโรงพัก
แล้ว
ติดกับร้านร่มไม้เนี่ยครับ
ยัง
ครับผมแต่ลูกชายเนี่ยเป็นตำรวจอยู่นครบาล มาโวยวาย ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาเป็นผู้กองแต่เขามา
จริงๆใช่ครับมันไม่ใช่อย่างนั้นคือมันเป็นพื้นที่ติดกัน มันเป็นพื้นที่เดียวกันที่เราเข้ามา
ฮะ อยู่ในรถมั้งเอ้ยอยู่ตรงนู้นตรง
มันจะแบ่งเป็นสองส่วน
ไอ้โต๊ะที่
เขามา
ตรงนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามัน
กินข้าวอ่ะ
พี่คุยกับเขาได้นะ
แบ่ง การครอบครองยังไงแต่เราเข้ามาเนี่ยคือเข้ามาวัตถุประสงค์เรา
คือทำความเข้าใจก่อนนะ
มาคุมบริเวณทั้งหมด
เราจะมาโวยวายอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
มันใช้ในรั้วเดียวกัน
แต่ผมไม่ได้ขึ้นคำหยาบเลยนะครับพี่
นะ
ผมไม่ได้ขึ้นคำหยาบเลยนะแต่
ครับ
มันไม่ขึ้นว่าจะ
ที่ผมว่า
ใช่ครับตรงนี้เราไม่รู้ว่า
คือพี่เข้าใจไหมว่าร้านอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ตามสัญญาคือจะ
มันร้านอะไร
ให้เช่าหรือจะแบ่ง
ไม่ใช่ร้านของเล่นผมเลยขอดูว่าที่เขาร้องเรียนมา
พื้นที่กันยังไงเราไม่รู้เพราะมันใช้รั้วเดียวกันหมด
ร้านอะไรเราเปิดใครมีสิทธิ์เข้าได้หมดถูกต้องไหม
ใช่ครับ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 
เฮ้ยพี่ ไม่ใช่
เอา
ลูกค้าเข้าได้ไหม
แต่เรื่องของตำรวจลูกค้าเข้าได้แต่คือพี่เข้าใจไหมว่าผมแค่อยากรู้ไม่ใช่แบบพี่จะเดินลุกเข้าไปเลยเพราะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะ
บางที่อ่ะผมไม่ได้ให้ลูกค้าเข้านะผมให้ลูกค้าเข้าเฉพาะบางโซน
มันไม่มีรั้วกั้น
คือ
ไม่
เพราะว่า
ผมก็รู้จักแม่ของ
มีรั้วกั้นอยู่แล้ว
เอ้า
ไอ้คือ
เราจะมาโวยวายไม่ถูกต้องหรอก
เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกทางแม่เขาอะนิสัยดี
แล้วผมไม่ได้พูดอย่างเลยผมแค่ขอดูหมาย
แล้วตำรวจมา
ไม่มีทางอะไร
ค้นหน่อย
ทำอะไรเรา
ก็คุยกันดีๆ
อ้าวพี่เดินทั่วร้านเลย
ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยมาโวยวายก่อนแล้ว
ไม่ใช่
เด็กน้อยมัน
เราไม่น่ารักอ่ะ
พี่ต้องคุยก่อนผมต้องดูพี่
เป็นเด็กน้อยมันไม่เคยเป็นตำรวจเลย
โอเคเดี๋ยวเก็บ
เออ
ไม่เป็นไร
เนี่ยเจ้าของบ้านยังคุยน่ารักกว่าเราอีกไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้จักวิธีการทำงานของตำรวจครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
คือตำรวจกับตำรวจด้วยกันผมว่ามันน่าจะคุยอะไรกันง่ายกว่านี้ไม่ใช่มาเป็นตรงอย่างนี้ ใช่ครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่มาคุยตรงนี้ มันประสานงานใครยังครับยังครับยัง ครับใช่ครับ ยัง ใช่ครับยังไม่ได้มีเวลาได้อธิบายอะไรเลยครับ ครับผมครับผม ครับผมครับ เอาคนไม่เกี่ยวไปก่อนเกี่ยวป่ะ ออกไปก่อน ออกไปรอรุ่น สวัสดีครับ ตำรวจ
ไม่คือพี่มีอะไรผมอีกไหมผมจะได้ไปทำงานแล้ว
แล้วมีอะไรกับผมอีกไหม
ไม่ใช่
แล้วมีอะไรกับผมไหม
ไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงคือว่าพี่ต้องการตรวจ
แล้วมีอะไรกับผมหรือเปล่า
โอเคพี่ใจเย็นครับพี่โอเค
ฮะ
ไปทำงานก่อนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่
มีอะไรกับผมป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมแค่ ผม
ไปทำงานไปทำ
ฮะเกี่ยวอะไรกับส่วนของเราไหม
ไม่ใช่อ้าวก็เมื่อกี้พี่เดินไปที่ของผมผมเลยถามว่าพี่จะตรวจอะไร
แล้วผมจะรู้ไหมว่าของใครเป็นของใคร
ก็พี่ไม่ถามผม
ฮะ
พี่ครับ
พี่ไม่ถามผมอ่ะ
ผมรู้ไหม
พี่ไม่ถามผมเองอ่ะ
คุณปักป้ายเขียนไหม
พี่ใจเย็นครับ
ป้าย
ฮะ
พี่ป้ายมีผมขอ
ไปรอข้างนอกไม่เกี่ยวออกไปถ้าไม่เกี่ยวกับตรงนี้ออกไปรอข้างนอก
โอเค